คือเชอแค่รู้สึกว่าเรามาเหมือนเราเป็นตัวแถมอะเนาะแล้วสมมติถ้าเชอไปต่อในขั้นให้ดอกไม้ต่อให้เขาจะให้หรือไม่ให้เชอเลือกที่กลับก่อนดีกว่าเพื่อจะให้แบบได้บางคู่ได้ไปต่ออะไรอย่างนี้
เชอแต่เมื่อวานพี่พูดเล่นนะที่แบบในเรื่องเกมที่แบบมาขอเล่นด้วยแล้วไม่ได้ให้เล่นอ่ะ
เชอเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้นะแต่ว่าเหมือนถ้าเรื่องความรู้สึกอะเชอจะเป็น feel แบบถ้า fail ไปครั้งหนึ่งแล้วอะเชอจะรู้สึกว่าเชอไม่อยากให้เขาเรียกว่ายังไงอะไม่อยากให้ตัวเองแบบทำต่อกลัวแบบว่ามันจะแย่กว่าเดิมอะไรอย่างนี้เพราะเชอรู้สึก fail ไปแล้วรอบนึงอะไรอย่างนี้
กลับด้วยกัน
โบทอะ
กลับด้วยกันเมื่อวานพี่ขอโทษ
พร้อมกันพรุ่งนี้
เฮ้ยอยู่ไปไหนอ่ะ
แต่เขาชอบเชอมากมากเลยนะ
ใช่เขาชอบตั้งแต่ที่เรามาคุยกันแล้ว
เขาต้องมีเหตุผลอะไรต้อง
แล้วไม่เหตุผลอะไรที่ต้องลบหนูเขาคือคนที่หนูมาเพื่อเขาไงแบบบ้างมาคุยกับเขาอะไรอย่างนี้แต่หนูไม่อยากให้ตัวเองเป็นเหมือนเดิมไงหนูไม่อยากแบบต้องมาร้องไห้อีก
ที่จริงไม่อยากให้ใครกลับบ้านหรอกแต่ผมก็เลือกแตงโมให้แตงโมกลับบ้านผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมคิดว่า น่าจะให้เชออยู่ต่อดีกว่า ผมอยากรู้จักเขา
อันนี้หนูพูดตรงๆนะจริงๆหนูอยากอยู่ต่อแต่หนูพอหนูคิดถึงตอนที่หนูต้องไปยืนแล้ว หนูไม่อยากไปเป็นตัวเลือกใครอีกนึกออกปะรถทริปก่อนหนูมั่นใจมากว่าเขาต้องเลือกหนูแล้วหนูพลาดแล้วหนูก็เสียใจเพราะว่าการที่มันไม่โดนเลือกอ่ะมันผู้ชายไม่ได้สัมผัสจุดนี้ไงแล้วมันจะเกิดคำถามที่ว่าแล้วมึงมาทำไมอีก
เข้าใจผมเข้าใจผมไม่อยากบังคับหรอกสมอ เชอรู้สึกอึดอัดที่นี่ไม่อยากให้เชอกลับหรอก อาจจะเชอ บังคับไม่ได้นี่